ความงามอยู่ที่สายตาของผู้มอง สำนวนนี้ผิดหรือไม่ ในประเทศมอริเตเนีย ทวีปแอฟริกา คำว่าใหญ่ แปลว่าสวย ผู้หญิงบางคนถึงกับไปฟาร์มคนอ้วน ซึ่งพวกเธอจะกินอาหารแคลอรี่สูงในปริมาณมาก โดยหวังว่าจะได้กลับบ้านมาอ้วนขึ้นอีกหน่อย ขณะเดียวกัน ค่ายลดน้ำหนักก็ได้รับความนิยมในประเทศตะวันตกหลายแห่ง แนวคิดเรื่องความงามแตกต่างกันไป ในแต่ละวัฒนธรรม ตัวอย่างเช่น ในชนบทของอินโดนีเซีย ผู้คนต่างเฉลิมฉลองการมีเท้าใหญ่ สำหรับชาวเมารีพื้นเมืองในนิวซีแลนด์ รอยสักสีน้ำเงินบนใบหน้า ถือเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา และติ่งหูที่ยาวเป็นสัญลักษณ์ของความงามสำหรับชาวมาไซในเคนยา ความงามอยู่ที่สายตาของผู้มอง แต่ก็อาจจะอยู่ในรูปของการคำนวณทางคณิตศาสตร์ก็ได้ด้วย คุณรู้หรือไม่ว่าอัตราส่วนตัวเลข หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด สามารถทำนายความงามได้ อัตราส่วนนี้เรียกว่า สัดส่วนศักดิ์สิทธิ์ หรืออัตราส่วนทองคำ ซึ่งปรากฏในทุกวัฒนธรรมและในทุกช่วงเวลา และคนที่สวยงามมักมีใบหน้าและร่างกายที่แสดงอัตราส่วนทองคำนี้ ในบุคคลที่งดงาม อัตราส่วนมักปรากฏในระยะห่างระหว่างดวงตา เมื่อเทียบกับความยาวของใบหน้าส่วนล่าง นอกจากนี้ยังอาจปรากฏในความยาวของแขน เมื่อเทียบกับความสูงของร่างกายได้อีกด้วย หากต้องการพิจารณาว่าใบหน้าทั้งหมดสะท้อนถึงอัตราส่วนทองคำหรือไม่ อันดับแรก ให้วัดความยาวและความกว้างของใบหน้า จากนั้นหารความยาวด้วยความกว้าง ยิ่งคำตอบใกล้ หนึ่งจุดหก มากเท่าไหร่ ใบหน้าก็ยิ่งแสดงอัตราส่วนทองคำมากขึ้นเท่านั้น ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ อัตราส่วนทองคำไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความงามของมนุษย์เท่านั้น แต่ยังพบบ่อยในธรรมชาติด้วย อัตราส่วนทองคำนี้พบได้ในเกลียวของเปลือกหอยทาก และในกลีบดอกไม้บางชนิด และเครื่องหมายบนหัวเสือ มหาพีระมิดแห่งกีซา ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อ สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล ยังแสดงอัตราส่วนทองคำด้วย แต่ไม่ได้ปรากฏในประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ จนกระทั่งประมาณ สามร้อย ปีก่อนคริสตกาล ในช่วงเวลานี้ นักคณิตศาสตร์ชาวกรีก สังเกตเห็นอัตราส่วนทองคำปรากฏอย่างสม่ำเสมอในรูปทรงเรขาคณิต ชาวกรีกโบราณหลงใหลในความสมบูรณ์แบบของร่างกาย และประติมากรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดของกรีกหลายชิ้น ก็แสดงให้เห็นถึงอัตราส่วนทองคำนี้ ในยุคปัจจุบัน ผู้คนบางกลุ่มถึงกับทำศัลยกรรม เพื่อให้ได้อัตราส่วนพิเศษนี้ มนุษย์ยังคงหลงใหลในความงาม แต่การแสวงหาความงามทางกายภาพไม่ได้ทำให้รู้สึกสมหวังเสมอไป ผู้ที่ทำศัลยกรรมมากกว่าครึ่งหนึ่งรู้สึกผิดหวัง หรือไม่พอใจกับผลที่ได้รับ ในยุคที่เราคุ้นเคยกับการปรุงแต่ง จนศัลยกรรมกลายเป็นองค์ประกอบพื้นฐานในการเสริมความงาม เรามักตั้งคำถามว่า สังคมโดยรวมอาจให้ความสำคัญกับเปลือกนอกมากไป จนลืมนึกถึงเนื้อแท้ข้างในหรือเปล่า จากบทความนี้ ท่านผู้ฟังเห็นด้วยหรือไม่ สังคมในปัจจุบันให้ความสำคัญกับเปลือกนอกที่ตาเห็น มากกว่าความสำนึกในคุณค่าในภายในร่างกาย คุณธรรม คุณงามความดี ท่านผู้ฟังคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับบทความนี้ เขียนมาแบ่งปัน และเล่าให้ฟังใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ